สวัสดีครับทุกผู้ชม ความพยายามจัดให้มีการพบกันระหว่างเซเลนสกี้กับปูตินโดยทรัมป์เพื่อข้อตกลงสันติภาพยุติสงครามดูเหมือนจะเป็นเพียงวาทกรรมครับ เนื่องจากรัสเซียยังคงยกระดับการโจมตีเมืองหลวงเคียฟมากเป็นประวัติการณ์ขณะเดียวกันก็ยังคงเกณฑ์ทหารเพื่อเปิดทางสู้รบในยูเครนเพิ่มขึ้น ส่วนยูเครนก็พยายามตอบโต้กลับโดยการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธที่ผลิตใช้เอง โดยรัสเซียโจมตีเมืองหลวงของยูเครนด้วยโดรนและขีปนาวุธเมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายนนับเป็นการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้น ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สี่ รายทั่วประเทศและสร้างความเสียหายให้กับอาคารรัฐบาลสำคัญแห่งหนึ่ง กองทัพอากาศยูเครนเผยว่ารัสเซียโจมตีด้วยโดรนและโดรนล่อเป้ารวม แปดร้อยสิบ ลำ ยูเครนสามารถยิงโดรนตก เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ลำและขีปนาวุธอีก สี่ ลูก มีควันไฟพวยพุ่งจากอาคารที่ทำการรัฐบาลกรุงเคียฟ อาคารแห่งนี้เป็นที่ตั้งของคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีของยูเครนเรียกง่ายๆก็คือรัฐสภาของยูเครนครับ ยังไม่แน่ชัดว่าควันดังกล่าวเกิดจากการถูกโจมตีโดยตรงหรือเกิดจากเศษซากโดรนซึ่งถือเป็นการยกระดับปฏิบัติการทางอากาศของรัสเซีย ยูริ อินัตโฆษกกองทัพอากาศของยูเครนยืนยันกับสำนักข่าว เอ พี ว่าการโจมตีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการโจมตีด้วยโดรนครั้งใหญ่ที่สุดของรัสเซียนับตั้งแต่การบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้รัสเซียยังยิงขีปนาวุธอีก สิบสาม ลูก มีบันทึกการโจมตีด้วยขีปนาวุธ เก้า ลูกและโดรน ห้าสิบสี่ ลำใน สามสิบสาม จุดทั่วยูเครน ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ระบุว่ามีผู้เสียชีวิต สี่ รายและได้รับบาดเจ็บอีก สี่สิบสี่ รายโดยเขากล่าวว่าได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงเกี่ยวกับเหตุโจมตีครั้งนี้ เราและฝรั่งเศสกำลังเตรียมมาตรการใหม่เพื่อเสริมสร้างการป้องกันของเราเซเลนสกี้กล่าวก่อนหน้านี้เมื่อวันอาทิตย์มาครงกล่าวหารัสเซียโจมตีแบบไม่เลือกหน้าและกล่าวว่ามอสโกกำลังทำให้ตัวเองจมดิ่งลงไปสู่ตรรกะของสงครามและการก่อการร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ เคียร์ สตาร์เมอร์นายกรัฐมนตรีอังกฤษประณามการโจมตีครั้งนี้เช่นกัน การโจมตีอย่างขี้ขลาดเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าปูตินเชื่อว่าเขาสามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องรับโทษเขาไม่ได้จริงจังกับสันติภาพบัดนี้เราต้องยืนหยัดอย่างมั่นคงในการสนับสนุนยูเครนและอธิปไตยของประเทศยิ่งกว่าที่เคยสตาร์เมอร์กล่าวในแถลงการณ์ กระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวเมื่อวันอาทิตย์ครับว่าได้ใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูงและโดรนโจมตีสถานที่ประกอบและจัดเก็บโดรนฐานทัพอากาศในยูเครนตอนกลางใต้และตะวันออกโรงงานอุตสาหกรรมและโรงงานโลจิสติกในเขตชานเมืองของกรุงเคียฟ ไม่มีการโจมตีวัตถุอื่นใดภายในเขตแดนกรุงเคียฟ ซึ่งอาจเป็นการอ้างถึงอาคารรัฐบาลที่ได้รับความเสียหาย กระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศสามารถสกัดกั้นโดรนของยูเครนได้ร่วม หนึ่งร้อย ลำเหนือภูมิภาคต่างๆของรัสเซียคาบสมุทรไครเมียที่ผนวกเข้าและทะเลอาซอฟระหว่างเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันเสาร์ถึงตอนเช้าเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันอาทิตย์ โดรนส่วนใหญ่ถูกยิงตกในบริเวณเบลโกรด โวโรเนตและคาสโนดาใกล้ชายแดนยูเครนตามแถลงการณ์ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกล่าวว่าในเขตคลาสโนดาเศษซากโดรนที่ร่วงหล่นทำให้เกิดเพลิงไหม้ที่โรงกลั่นน้ำมันชั่วคราวส่วนในเขตเบลโกรดและโวโรเนตมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายเจ้าหน้าที่กล่าวด้านโรเบิร์ตมาริยาบรอบดีผู้บัญชาการกองกำลังระบบไร้คนขับของยูเครนรายงานเหตุการณ์โจมตีโรงงานทรานเนฟในเมืองไนโตโปวิตภูมิภาคไบรอันขณะที่เว็บไซต์แอสตรารายงานเหตุการณ์โจมตีโรงกลั่นน้ำมันอิลส์ กองพันปฏิบัติการพิเศษที่สิบสี่และหน่วยขีปนาวุธและปืนใหญ่ของกองทัพยูเครนสร้างความเสียหายจากไฟไหม้ให้กับสถานที่แห่งหนึ่งในภูมิภาคไบรอัน โรงกลั่นน้ำมันอิลเป็นหนึ่งในบริษัทกลั่นน้ำมันเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค พวกเขาจัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับตลาดภายในประเทศและส่งออกผลิตภัณฑ์ โรงกลั่นตั้งอยู่ในหมู่บ้านอิลสกายา เขตเซเวสกี้ห่างจากเมืองคาสโนดาประมาณ สามสิบ กิโลเมตร โดรนของกำลังป้องกันยูเครนโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีครั้งก่อนเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ซึ่งแตกต่างจากการโจมตีในเดือนกรกฎาคม ปฏิบัติการนี้ส่งผลให้เกิดเพลิงไหม้ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมครั้งใหญ่โรงงานแห่งนี้ได้รับผลกระทบในสองปีที่แล้วเช่นกันโดยเหตุการณ์แต่ละครั้งมักมาพร้อมกับเหตุเพลิงไหม้ในเขตอุตสาหกรรมหรือหลุมเก็บเชื้อเพลิง การโจมตีด้วยโดรนยังเกิดขึ้นในเขตดอนบาส มีเพียงภาพถ่ายแสดงยืนยันแต่ยังไม่มีรายละเอียดของรายงานครับ การรุกรานของรัสเซียแอดมินคาดว่ายังจะเกิดขึ้นอีกต่อไป หน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครนระบุในการให้สัมภาษณ์ รัสเซียได้นำทหารสัญญาจ้างเข้ามาเกือบ สองแสนแปดหมื่น นายนับตั้งแต่ต้นปีนี้ โดยมีทหารใหม่เข้าร่วมประมาณ สามหมื่นห้าพัน นายต่อเดือน ความสามารถของรัสเซียในการเกณฑ์ทหารหลายหมื่นนายอย่างต่อเนื่องในแต่ละเดือนเป็นหัวใจสำคัญของความพยายามในการทำสงคราม หน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครนระบุว่ากำลังพลเหล่านี้ช่วยให้มอสโกสามารถชดเชยความสูญเสียอย่างหนักในสนามรบและรักษาปฏิบัติการเอาไว้ได้ ด้วยจำนวนประชากรที่มากกว่ามากรัสเซียจึงต้องพึ่งจำนวนประชากรจำนวนมากเพื่อกดดันและทำลายกองกำลังติดอาวุธของยูเครนซึ่งมีขนาดเล็กกว่ามาก รายงานระบุครับว่าการเกณฑ์ทหารประสบความสำเร็จด้วยแรงจูงใจทางการเงินและการโฆษณาชวนเชื่อ ผู้สมัครใหม่จะได้รับเงินมากถึง สอง ล้านรูเบิลหรือราว สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเซ็นสัญญาซึ่งก็ประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาทเลยทีเดียว นั่นมันมากพอครับ ที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อหาเงินให้กับคนที่พวกเขารักในแนวหลัง ในขณะที่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ซึ่งความสูญเสียของกองกำลังรัสเซียนั้นมีมากราว แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน นายต่อวัน หรือราว สองหมื่นสี่พัน นาย ถึง สามหมื่น นายต่อเดือน ดังนั้น การเกณฑ์ทหารใหม่จำนวน สามหมื่นห้าพัน นายต่อเดือน จึงสามารถเติมเต็มกองทัพได้ เนื่องจากทหารใหม่มีมากกว่าความสูญเสีย แต่หากให้นับความสูญเสียจำนวนมากขนาดนั้น ก็ทำให้ทหารใหม่ มีเปอร์เซ็นต์ในการรอดชีวิตกลับไปใช้เงินต่ำมากครับ เรียกว่าไม่ตายกลายเป็นปุ๋ย ก็พิการไม่ครบ สามสิบสอง ซึ่งก็สอดคล้องครับกับยุทธวิธีของรัสเซียที่ปรับเปลี่ยนมาใช้โดรนและมอเตอร์ไซค์แทนที่ยานเกราะและรถถัง และไม่ว่าการใช้กองพันมอเตอร์ไซค์จะทำให้แนวรุกคืบคลานได้อย่างช้าๆ แต่นั่นเป็นสิ่งที่ปูตินปรารถนาครับ เขาไม่สนใจหรอกครับว่าจะต้องสูญเสียเงินทองและชีวิตผู้คนไปจำนวนมาก ปูตินต้องการเพียงผืนแผ่นดินในสมัยสหภาพโซเวียตกลับคืนมาไม่ว่าจะนานขนาดไหนก็ตามครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ